มะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเม สุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกข ปะทังสมาธิยามิ
สุราเม รยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทาน
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุอามังพันเต ลำดับต่อไป ผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณวรคณารับสั่ง จุด เครื่องทองน้อยนะครับ ให้กับ คุณบรรพบุรุษนะครับ
สวดก่อนหรือเทศน์ เทศก่อนไม่ใช่ ผมถามดิเอาเอาเอาไม้มาดู น่าจะเทศก่อน เป็นอัด
เสียงเข้า
เป็นเรียกตัวเอง อะไรไปอะไร
อ่าไวเลส เขาเรียกว่าไมค์ไมโครโฟน ไมโครโฟนถ้าถ้าเกิดตัวนี้มันจะเข้าไม่ดี
ผมคิดว่ามัน ผมคิดว่ามันเป็นกล้อง กล้องอัดไปในตัวอะไรอย่างเงี้ย สวดสวดมนต์
ไม่ใช่
ฮะ
ชักบางสุกุล
อ๋อ อ๋อสักบางสุกุลก่อน ฮะบางสุกุลเนี่ย อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุ
พระมาจโรกาธิปติสหปติกตัญจรีอนัคคิวรังอายาจทา สันติทสัตตาปรชคชาติกา เยเสตุธัมมัง อนุกัมปิมังคชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บาหุงเวสรนังยันติ ปะพาตานิวานานิจา อารามโรคเจตยานิ มนุสาพยาตชิตา เนตังโคสรนังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมา สัพพดุขาปมุจจติ โยจาบุทธังจาธัมมันจา สังขัญจาสรณังค